มาแล้วจ้า สายสปอยละคร วงเวียนหัวใจ กำลังสนุกเข้มข้นเอามากๆ หลังจากที่วิธนีเริ่มคิดได้ และตัดสินใจจะไม่หย่ากับวราพงษ์ใบตองไม่ยอมเสียแผน และเสียทศให้กับโบอย่างแน่นอน จึงได้บุกไปหาวิธนี ใบตองเริ่มคุมอารมณ์ไม่อยู่ เมื่อรู้ว่าวราพงษ์จะไม่หย่ากับวิธนี วิธนีเองก็ไม่ยอมตกเป็นหมากของใบตองอีกต่อไป ความแซ่บมาอยู่ที่ อี พี สิบห้า เมื่อทศกลับบ้านมาเจอวิธนีนอนตกเลือด ทศรีบพาส่งโรงพยาบาลทันที อาการสาหัสเป็นตายเท่ากัน หมอจำเป็นต้องเสี่ยงผ่าเด็กออกมา ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องสูญเสียทั้งแม่และลูก ทศเจ็บปวดเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน หมอช่วยชีวิตวิธนีไว้ไม่ได้ เพราะเสียเลือดมาก แต่หมอสามารถช่วยชีวิตลูกไว้ได้ การตายของวิธนีสร้างความสะเทือนใจให้ทศอย่างรุนแรง ใบตองบอกทศว่า โบอาจเป็นสาเหตุทำให้วิธนีต้องตาย โดยมีป้าแววช่วยยืนยันว่าเห็นโบมาพบวิธนีที่บ้าน ก่อนจะเห็นวิธนีนอนล้มฟุบลงไป ทศยังไม่เชื่อเลยไปเช็คกล้องวงจรปิด เห็นภาพโบเหมือนกำลังทะเลาะกับวิธนี ทำให้ทศเชื่อว่าโบมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ ทศโมโหสุดขีด แค้นรักคนเจ็บปวด ตัดขาดกับโบอย่างไม่เหลือเยื่อใย แต่ครั้งนี้โบกลับเป็นฝ่ายไม่ยอมปล่อยมือจากทศ เหมือนที่ทศเคยทำ ทศตกลงให้ใบตองมาเป็นแฟน เพื่อยั่วให้โบเสียใจ ใบตองเต็มใจอย่างยิ่ง และใส่ไฟเรื่องโบกับทศ เหมือนสุมเชื้อเพลิงให้ทศโกรธ ไฟแค้นเผาไหม้ในหัวใจยากจะดับลง ทศประกาศจะแต่งงานกับใบตอง และให้ใบตองช่วยเลี้ยงลูกของวิธนีที่ไร่ ใบตองหวังว่าวันหนึ่งจะได้ครอบครองทศ และทุกอย่างจะเป็นของตนจริงๆ ติดตามชมฉากนี้ได้ในละคร วงเวียนหัวใจ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน